ทำได้ แล้วนี่ไม่คิดฮะ เจ็บไหมนี่ เจ็บไหม วาง
หลักฐานนะคะ แอบดูหม่ามี้โกนขนจักแร้ ไอ้นางเอาไปประยุกต์โกนคิ้ว
ไหนเอามานี่สิ โกนให้หมดเลยนี่ชอบโกนใช่ไหม ฮะ โกนหมดเลยเนี่ย ขอให้หมดเลย โกนผมให้หมดเลยเนี่ยเอาไหม
กองเชียร์เยอะเลย กองเชียร์ให้โกนหัวด้วย
ฮะ ชอบเล่นนักอย่างเงี้ย ฮะ โกนให้หมดเลยไหนโกนมือด้วยนี่ตัดทิ้งเลยไหม จะเล่นหนึ่งไหม อืม โอ้โกนคิ้วหมดเลยนะ เอากี่ซองมา
นี่นะคะแผลผลงานการกันคิ้ว
ซอง 5 บาท สองซอง
ทำไมน้องถึงกันคิ้วคะ อยากสวยเหรอ น้องสวยอยู่แล้วค่ะ บอกมามีสิทำไมถึงอยากทำ เห็นมามีโกนขนจักแร้เหรอ ฮะ แล้วน้องอยากโกนบ้างเหรอ แล้วทำไมไม่โกนจักแร้อะ
อันนี้พี่หักเลยไหมหรือว่าตัด
ทำไมอ่ะ
หักเลย
ฮะ เครียดแล้วนะคะ เดี๋ยวผู้พิพากษาท่านเดมาพิพากษาต่อ ตอนนี้อยู่ในภาวะเครียด โควิดก็โควิดเถอะ น้องจะโกนคิ้ว ร้องไห้ <laughs> ตึงเครียดมาก ตึงเครียดจริงๆ ทั้งผู้พิจารณาคดี แล้วก็ จะโดนตีไหมนะ จะโดนตีไหมนะ เครื่องประหารอะไรดี ผู้พิพากษาก็เงียบอยู่นะคะตอนนี้ ท่านขุนนะคะท่านขุน กับนางวุ่น โปรดติดตามตอนต่อไป